สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันวุฒินีทับทองและประชาชาติ motoring นะคะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่กับเจ้าคันนี้ค่ะ Honda HR-V ใหม่นะคะ Honda HR-V e:HEV นะคะ รถยนต์ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ รถคันนี้ถือได้ว่าเป็นรถธงสำหรับค่าย Honda เขา เพราะว่าเขาต้องการกลับมาทวงตำแหน่งแชมป์สำหรับตลาด BSUV ในบ้านเรานะคะ เขาตั้งเป้ายอดขายไว้ที่ 20,000 คันค่ะ เขาจะทำได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็รถรุ่นนี้จะมาตอบสนองความต้องการของตลาด แล้วก็ถูกอกถูกใจลูกค้า แล้วก็คุณผู้ชมในบ้านเรามากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราต้องมาดูกันค่ะ แต่ว่าต้องไม่ลืมนะคะว่าตลาดนี้เป็นตลาดที่มีการแข่งขันที่ค่อนข้างจะรุนแรงค่ะ เพราะว่า รถใน segment เนี้ยค่ะ จะเห็นได้ว่ามีผู้เล่นลงมาค่อนข้างจะเยอะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Cross นะคะ Mazda CX-3 Nissan Kicks นะคะ MG ZS นะคะ แล้วก็น้องใหม่นะคะ จากค่ายจีนเช่นเดียวกันก็คือ Haval Jolion นะคะ เราต้องมาดูกันว่าการแข่งขันใน segment นี้จะดุเดือดแค่ไหนนะคะ ส่วนรายละเอียดของรถคันนี้จะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า มันจะมีจุดเด่นจุดด้อย อะไรมากน้อยแค่ไหนนะคะ ตามมาเลยค่ะ รถคันนี้นะคะ ทีมงาน Honda บอกว่าเขาออกแบบมาเพื่อให้มันเป็น partner ของเรานะคะ ภายใต้แนวคิด Everyday AMP Up Partner นะคะ เพื่อที่ต้องการจะสะท้อน ความเป็นรถ SUV เพื่อการใช้งานไปกับเราในทุกๆที่ในทุกๆกิจกรรมของเรานะคะ เรามาดูกันที่ตัวกระจังด้านหน้าค่ะ กระจังด้านหน้าของรถคันนี้ถือได้ว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างจะลงตัวแล้วก็โดดเด่นเลยทีเดียว โดยส่วนตัวแล้วดิฉันชอบมากๆเลยค่ะ กับวัสดุที่เขาเลือกใช้แล้วก็การออกแบบนะคะ ตัวจุดตรงนี้ค่ะ มันช่วยให้สะท้อนถึงเรื่องของดีไซน์ที่เป็นเรื่องของความล้ำสมัย แล้วก็ดูเก๋ไก๋ดูโฉบเฉี่ยว แล้วก็ทำให้เรารู้สึกมีเรื่องของอารมณ์ของแฟชั่นเข้ามาสอดแทรกเข้ามาเล็กๆนะคะ กับสัญลักษณ์ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าเป็นรุ่น RS นะคะ ก็เป็นเส้นสีแดงๆคาดมาแล้วก็เป็น ตรงนี้ค่ะ เป็นลักษณะคล้ายๆของคลื่นหัวใจที่เขาเรียกกันว่า AMP Up นะคะ นี่ก็บอกได้ชัดเจนว่านี่เป็นรุ่น RS นะคะ เขาแต่งออกมาได้ค่อนข้างจะลงตัว แล้วก็ถือได้ว่ารถมันมีทั้งความสปอร์ต แล้วก็ความดุดัน มันจะเป็นรถที่ผู้หญิงใช้งานก็ได้เก๋ๆปราดเปรียวคล่องแคล่วขับในเมือง หรือจะเป็นคุณผู้ชายที่จะขับใช้งานรถคันนี้ก็จะได้ทั้งความเท่ความสปอร์ตในเรื่องของการดีไซน์เนี่ยโดยส่วนตัวของดิฉันเนี่ยดิฉันคิดว่าเขาออกแบบมาได้ค่อนข้างจะลงตัวค่ะ ไฟหน้าและไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะคะ เป็นแบบ LED นะคะ มีเส้นสายที่ออกแบบมาตั้งแต่ตรงนี้เลยค่ะเลื้อยมาจากกระจังด้านหน้านะคะ ไล่เข้ามาที่บริเวณแก้มของด้านข้างตัวรถนะคะ แล้วก็มีเส้นสายรับไปยาวไปจนถึงด้านท้ายนะคะ ไปรับกับไฟหลัง ทีนี้เรามาดูกันที่ในส่วนของล้อค่ะ ล้อสำหรับรุ่นนี้นะคะ รุ่น RS จะเป็นล้อขนาด 18 นิ้วสีดำนะคะ ขณะที่รุ่นตัวล่างแล้วก็รุ่นกลางเนี่ยจะเป็นล้อขนาด 17 นิ้วนะคะ ส่วนเส้นสายด้านข้างเนี่ยค่ะ เรามาดูกันค่ะ ด้านข้างของตัวรถ เส้นที่มันเลื้อยมาจากตัวไฟหน้านะคะ อย่างที่ดิฉันบอกก็คือไฟหน้าเลื้อยมาตรงแก้มตรงนี้ ก็จะมีเส้นรับตรงนี้ค่ะ เลื้อยมาจนถึงด้านท้ายเลยนะคะ ด้านท้ายตรงนี้มารับกับตัวไฟด้านท้ายตรงนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาในส่วนของ กำลังจะเข้าจังหวัดเพชรบุรีแล้วค่ะ ที่น่าแปลกใจก็คือในส่วนของอัตราเร่งแล้วก็กำลังของเครื่องยนต์ที่ทำงานผสานกับมอเตอร์เนี่ยค่ะ เมื่อเช้านี้เราออกมา จากในเมืองเนาะมีความรู้สึกว่าเครื่องยนต์วิ่งประมาณ 90 เนี่ยมันค่อนข้างจะไม่ค่อยตอบสนอง แล้วก็ มี ความเครียดของเครื่องยนต์แล้วก็ ดูไม่ค่อยประทับใจค่ะ แต่ว่าเนี่ยพอดิฉันมา ได้สักระยะหนึ่งวิ่งบนทางที่วิ่งได้ยาวๆขนาดนี้นะคะ เครื่องยนต์กับมอเตอร์ทำงานได้ผิดไปจากเมื่อเช้าเลยค่ะ วิ่งกันอยู่ที่ย่านความเร็วประมาณ 100 ถึง 120 เนี่ยค่ะ เครื่องยนต์และมอเตอร์เนี่ยทำงานตอบสนองได้ค่อนข้างจะดี แล้วก็อัตราเร่งการตอบสนองของกำลังเครื่องยนต์เนี่ยค่ะทำได้มาได้แบบเนียนแล้วก็ ดีทีเดียว แต่ว่าก็ยังมีบางจังหวะที่แบบจะต้องกดคันเร่งเพื่อเรียกรอบเรียกความเร็วขึ้นมา เครื่องยนต์อาจจะมีจังหวะหน่วงคิดนิดนึง กว่าเครื่องยนต์จะตอบสนองมันจะมีช่วง lag ของเวลานิดนึงอะค่ะ แต่ก็ยังอยู่ใน range ที่รับได้ค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันเปลี่ยนตำแหน่งจากผู้ขับมานั่งเป็นผู้โดยสารอยู่ที่ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ความกว้างขวางของรถคันนี้ที่บริเวณเบาะด้านหลังถือได้ว่าค่อนข้างจะกว้างขวางทีเดียว ทั้ง headroom legroom มีพื้นที่ให้ค่อนข้างจะเยอะค่ะ ในส่วนของเมื่อกี้ดิฉันนั่งเป็นผู้ขับ การมองกระจกด้านหลัง สิ่งที่ขัดหูขัดตามากๆเลยก็คือ สาย belt ตรงนี้ค่ะ ฝั่งของผู้โดยสารที่นั่งด้านหลังของคนขับค่ะ มันจะถูกพาดอยู่อย่างเงี้ย พาดก็คือเป็นสาย belt ของในกรณีที่จะมีตำแหน่งของผู้โดยสารคนที่ 5 คนที่จะเข้ามานั่งตรงกลางเนี่ยค่ะ เขาจะต้องเอื้อมมือมาแล้วก็ เสียบสาย belt ตรงนี้แต่ว่า ตำแหน่งที่เขาอยู่ตรงนี้ค่ะ แม้ว่าจะไม่มีผู้โดยสารนั่ง แต่ว่าเขาก็จะถูกห้อยอยู่อย่างเงี้ย ยังมองจากกระจกที่กระจกมองหลังอะค่ะ มันค่อนข้างจะขวางหูขวางตา อันเนี้ยไม่ work อีกจุดหนึ่งนี่ เมื่อเช้าน้องทีมงานเขาสาธิตให้เราดูแล้วว่าการถอดเข้าถอดออกอ่ะมันยากง่ายแค่ไหนเดี๋ยวดิฉันจะลองถอดให้ดูนะคะเขาบอกว่าตรงเนี้ยจะมีคลิปอยู่ให้เรา ปลดคลิปตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ ดึงออกมา เท่านี้ก็จะเป็นการ ปลดตัวม่านบังแดดตรงหลังคาให้แล้วนะคะแต่ว่าเวลาใส่ค่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะ เขาบอกว่ามีแท็กติกง่ายๆก็คือให้ดูฝั่งที่มีสัญลักษณ์ของตัวอักษร ให้ดันขึ้นไปตรงหลังคาแล้วก็ปิดเข้าไปโอเคค่ะมันถอดเข้าถอดออกมันก็ค่อนข้างจะใช้งานง่ายจริงๆค่ะแต่เวลานึกถึงเวลาเราเดินทางเนาะมีเพื่อนๆนั่งไปในรถเฮ้ยฉันอยากจะเปิดซันรูฟว่ะแทนที่เวลาเรากดปุ๊บซันรูฟค่อยๆถอยปิด เปิดให้เราแบบสะดวกสบายกับอ้าวแกเปิดซันรูฟให้ฉันหน่อยเอื้อมมือมากดเปิดปุ๊บ ตรงนี้นะอ่ะเมื่อกี้ยังคุยว่าง่ายอยู่เลยเดี๋ยวนะ อ่ะเปิดปุ๊บ สมมุติว่านั่งกัน2คนก็ยังโอเคแต่ถ้า3คนเบาะหลังไอ้ตัวแผ่นเนี้ยเราจะเก็บไว้ตรงไหน เกะกะไหมอ่ะคุณบอกว่าเอาเสียบไว้ตรงนี้ก็ได้แต่มันเสียบลงไปไม่ได้ไงคะเนี่ยหรือว่าจะวางไว้อย่างนี้จะเกะกะไหมสำหรับการเดินทาง เป็นภาระอย่างหนึ่งเหมือนกันเนาะตรงนี้ก็ ไม่รู้สิ แล้วแต่คนชอบเนี่ยค่ะสัญลักษณ์ตรงเนี้ย เขาจะมีสัญลักษณ์ตัวอักษรอยู่ให้เอาสัญลักษณ์ตรงนี้ค่ะแปะขึ้นไปที่บนหลังคา ลองดูนะคะขออีกที แล้วก็ดึงคลิป ปล่อยคลิปให้คลิปมันล็อกโอเค แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนไปเลยก็คือในส่วนของ การเก็บ เสียงของห้องโดยสารนะคะแล้วก็เสียงของแรงลมที่มาปะทะ ถ้าจับสังเกตดีๆเนี่ยค่ะจะเห็นไหมคะว่าดิฉันกดเรียกกำลังขึ้นมานี่ไป120นะคะ125เสียงเครื่องยนต์มันเข็นขึ้นมาค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็เสียงลมที่เข้ามาภายในห้องโดยสารเนี่ยก็ เสียงดังพอสมควรค่ะอันนี้ผิดฟอร์มจริงๆสำหรับเรื่องของการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารนะแต่ว่าอัตราเร่งรถคันนี้ดูแล้วน่าจะเหมาะกับการวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งในต่างจังหวัดวิ่งออกนอกเมืองเนี่ยใช้งานแล้วก็ตอบสนองได้ค่อนข้างจะดีแต่ว่าในเมืองอาจจะต้อง เหนื่อยกันนิดนึงแต่ว่าถ้าเราใช้รถไปนานๆหรือทำความคุ้นชินกับรถเรียนรู้บุคลิกภาพของรถแล้วก็ปรับตัวเราให้เข้ากับตัวรถก็อาจจะเป็นรถอีกคันหนึ่งที่ใช้ในเมืองได้ค่อนข้างจะดีนะคะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วที่ดิฉันพูดมาเนี่ยก็อย่าเพิ่งเชื่อกันละกันคุณลองไปสัมผัสรถคันนี้กันดูก่อนแล้วก็ไปทดลองขับกันก่อนละกันค่ะก่อนที่จะตัดสินใจว่ารถคันนี้จะเหมาะกับคุณหรือไม่นะคะ โดยรวมๆแล้วเนี่ยก็ถือได้ว่า Honda HR-V e:HEV คันนี้นะคะ ก็เป็นรถอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจแล้วก็เราก็มาดูกันค่ะว่าท้ายที่สุดแล้วเขาจะไปถึงเป้าหมายที่เขาตั้งเป้าไว้กับการ กลับไปสู่ตำแหน่งแชมป์ใน segment นี้ได้หรือเปล่านะคะ คงต้องดูกันยาวๆค่ะ ส่วนวันนี้ดิฉันวุฒินีทับทองและประชาชาติ motoring คงจะต้องลากันไปก่อนนะคะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะ ส่วนจะมีรถยนต์รุ่นใดยี่ห้อใดมา เล่าประสบการณ์ให้คุณผู้ชมได้สัมผัสกันได้รับชมกันโปรดติดตามนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ